วันนี้เรามีแขกรับเชิญพี่ว่าน วันนี้พี่ว่านที่ร้องเพลงเส้นขนานก็มานะคะ แล้วก็มีพี่คาเดียคุณหญิงกฤษณาของเรา พี่ว่านค่ะมาช่วยน้องหั่นเบคอนเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงพี่
พี่ว่านมีคนบอกว่าอยากเจอ
นี่ไง
อยากเจอพี่ว่านต้องทำไงคะ
ตามร้านเหล้าต่างๆ
ไม่ใช่ โปรโมทโรงแรมแล้วสิ
พี่ต๊อบมาพร้อมมง
จะบอกทุกคนว่าเมนูนี้นะคะ หนูอ๋อเหรอ จะบอกว่าเมนูนี้เนี่ย คนที่คิดค้นคือพี่ต๊อก่อนที่เราจะดู Princess Out นะคะ เราก็จะทำสปาเกตตี้ไข่เบคอนสามแซ่บ
คืออะไรวะ ดูดิว่าอาหาร
ทำไมอ่ะ
เอาไปทอดไง
จริงๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ มันต้องทอดกระเทียมก่อนเชื่อฉัน เออได้ปะวะ เอาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออป้าปากันอร่อยแน่นอน
อ้าวคุณหญิงกฤษณา วันนี้โอนี้ใช้งานโอนี้มากไม่ได้วันนี้ไม่สบาย
แต่ดูหน้าคนไม่สบายก่อน
เบคอนใส่น้ำมันด้วยเหรอ
จะได้กรอบเร็วๆไงใช้เวลา
ไม่ใส่กันปะ
อีก7 นาทีนะคะ
อาหารจานนี้ต้องเสร็จเหรอคะพี่เจี๊ยบ
แขกมาแล้วค่ะที่บ้านนอนรอ10ชีวิตตายตายอยู่ตรงนี้
จีนคลุกน้ำปลาไหมคะ
เย้
มันต้องมี detail นิดนึง
สปาเกตตี้ผัดไข่จาก วังจักรพันธ์
พี่ว่านบอกอร่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ได้อยู่
พูดความจริง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
คลิปหน้าจะมาฟังพี่ว่านร้องเพลงนะคะทุกคน